โศกนาฏกรรมรแปด ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลปรีดีพนมยงค์ออกแถลงการณ์สวรรคตด้วยอุปัทวเหตุตอนที่สี่ โดยรุ่งเรืองปรีชากุล เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า วันที่นำมาซึ่งความโศกเศร้าของพระสกนิกรชาวไทย จากการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปด เมื่อในปรีดีพนมยงค์มาถึงพระที่นั่งบรมพิมาน ก็ได้สั่งให้พระยาชาติเดชอุดม เลขาธิการพระราชวัง ทูลเชิญพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ และเชิญคณะรัฐมนตรีมาประชุมเกี่ยวกับเรื่องการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คล้อยหลังจากนั้นไม่นาน พระบรมวงศานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ได้เสด็จมาถึงพระที่นั่งบรมพิมาน อาทิ กรมขุนชัยนาทนเรนทร ซึ่งได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นประธานผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ และประธานองคมนตรีในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่เก้า พระองค์เจ้าจุมพจน์พงศ์บริพัตร หรือพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นนครสวรรค์ศักดิพินิจ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภานุพันยุคน พระองค์เจ้าธานีนิวัฒน์ หรือพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยลาภพฤติยากร และหม่อมเจ้าสุภสวัสดิ์สวัสดิวัฒน์เป็นต้น เมื่อพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่เสด็จมาถึง ได้รับคำทูลเรื่องสวรรคตตามที่นายชิดสิงหเสนีมหาดเล็กกราบทูลสมเด็จพระราชชนนีว่าในหลวงยิงพระองค์ จากนั้นจึงทยอยเสด็จขึ้นไปถวายบังคมพระบรมศพบนห้องพระบรรทม ขณะที่ในเวลาเดียวกันนั้น พระรามอินทรา อธิบดีกรมตำรวจ หลวงสำริดสุขุมวาท ผู้บังคับการตำรวจสันติบาล และพันตำรวจโทประสงค์ลิ่มอักษร รองผู้บังคับการตำรวจสันติบาล ก็ได้ขึ้นไปตรวจที่เกิดเหตุบนห้องพระบรรทมด้วย นายชิดสิงหเสนีชี้ให้พระรามอินทรา และหลวงสำริดสุขุมวาทดูพระแสงปืน ที่นายชิดเข้าใจว่าในหลวงรัชกาลที่แปดทรงอัตตวินิบาตกรรมพระองค์เอง ซึ่งนายชิดสั่งให้ในบุตรปัทมสรินเก็บไว้ในลิ้นชักตู้พระภูษาหลังเกิดเหตุ และหลังจากนั้นนายชิดก็ได้ยกลิ้นชักพร้อมกับพระแสงปืนออกมาจากตู้พระภูษา พระแสงปืนในลิ้นชักที่นายชิดสิงหเสนียกขึ้นมานั้น เป็นปืน ยู เอส Army ขนาด สิบเอ็ด มม หมายเลขสอง สี่ แปดหนึ่งสี่ห้าเก้า ปืนยังขึ้นนกอยู่ มีกระสุนยังไม่ได้สับแก๊ปอยู่ในแมกกาซีน ห้า นัด ขึ้นลำอยู่ในลำกล้องหนึ่งนัด และระหว่างนั้นมีการหยิบจับพระแสงปืน พระองค์เจ้าจุมพจน์พงศ์บริพัตรรับสั่งว่าอย่าจับจะเสียรอย แต่หลวงชเวงศักดิ์สงคราม รัฐมนตรีมหาดไทยพูดขึ้นมาว่าเขาจับกันหลายคนแล้วไม่เป็นไร นายชิดสิงหเสนีได้แสดงท่านอนอย่างที่เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดบรรทม พร้อมใช้ปืนแสดงท่ายิงให้ดู ขณะเดียวกันนั้น พระเจ้าสุภสวัสดิ์สวัสดิวัฒน์ ทรงพระแสงปืนในท่ายิงพระองค์เอง แล้วรับสั่งว่า ฝืนท่าธรรมดาต้องบิดมือและฝืนไม่ถนัด ส่วนบาดแผลที่เหนือพระโขนงด้านซ้าย คิ้ว เป็นรูปกากบาท ซึ่งตรงกลางแผลเป็นรูปสี่แฉกกว้างประมาณ ห้า เซนติเมตร และที่ปากแผลมีเศษพระอัฐิกระดูกแตกอยู่ สามถึงสี่ ชิ้นนั้น หลวงนิตเวชวิสิทธิ์ แพทย์ประจำพระองค์ และอธิบดีกรมแพทย์ ได้รายงานให้ที่ประชุมในเวลานั้นทราบว่าที่พระเวณี ท้ายทอย ตุงตุง มีกระดูกออกมา หลวงนิตจึงกดเข้าไป โดยเข้าใจว่าพระเขนย หมอนไม่ทะลุ คิดว่ากระสุนฝังใน พระรามอินทราอธิบดีตำรวจต้องการจะแยงเข้าไปในบาดแผล เพื่อหาหัวกระสุนตามที่คาดว่าฝังใน แต่กรมขุนชัยนาทนเรนทรทรงห้ามไว้ ด้วยทรงเห็นว่าจะดูน่าเกลียด ส่วนเรื่องการสอบสวนพยานแวดล้อมอื่นๆ ตามกฎหมายนั้น กรมขุนชัยนาทนเรนทรไม่ได้ทรงห้าม หรือจะทรงเห็นว่าขัดกับพระราชประเพณีแต่ประการใด ปล่อยให้ทำการพิสูจน์ได้เต็มที่ อย่างไรก็ตาม ณ ที่ประชุมแห่งนั้น ซึ่งสมเด็จกรมขุนชัยนาทนเรนทรและพระบรมวงศานุวงศ์ประทับอยู่ ต่างก็คิดว่าสาเหตุของการสวรรคตน่าจะเป็นการซุยไซด์ด้วยพระแสงปืนโดยพระองค์เอง และควรจะออกแถลงการไปตามนั้น ซึ่งปรากฏว่าหม่อมเจ้าสุภสวัสดิ์สวัสดิวัฒน์ได้ออกความเห็นแย้งว่าจะออกแถลงการตามนั้นไม่ได้ หม่อมเจ้าสุภสวัสดิ์สวัสดิวัฒน์ทรงยกตัวอย่าง กรณีเจ้าชายรูดอล์ฟ มกุฎราชกุมารแห่งออสเตรีย ซึ่งเป็นพระราชโอรสพระองค์เดียวในสมเด็จพระจักรพรรดิฟรานโจเซฟที่หนึ่ง และสมเด็จพระจักรพรรดินีอลิซาเบธแห่งออสเตรีย ที่ทรงปลิดพระชนชีพพระองค์เอง โดยพระแสงปืนพร้อมกับนางสนมของพระองค์ บารอนเนสแมรี่ เวทเซรา ที่กระท่อมในป่า ณ พระราชวังมาเยริง โดยที่สมเด็จพระจักรพรรดิฟรานโจเซฟที่หนึ่ง ต้องออกแถลงการว่าเป็นอุบัติเหตุ มิฉะนั้นแล้วจะเป็นการเสื่อมพระเกียรติ ฉะนั้น ในกรณีของในหลวงรัชกาลที่แปด หม่อมเจ้าสุภสวัสดิ์สวัสดิวัฒน์จึงออกความเห็นว่าต้องออกแถลงการให้เหมือนกับเป็นอุบัติเหตุ และให้นายปรีดีพนมยงค์ นายกรัฐมนตรีเป็นผู้แถลง ซึ่งณที่ประชุมนั้นก็เห็นพ้องต้องกัน และรัฐบาลได้ออกแถลงการไปตามนั้น ซึ่งตรงกับแถลงการของกรมตำรวจที่ออกมาในวันเดียวกันนั้นเช่นกัน ว่าเป็นอุปัทวเหตุ และในค่ำวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา รัฐบาลโดยนายปรีดีพนมยงค์นายกรัฐมนตรีได้เรียกประชุมรัฐสภาเป็นการด่วน เพื่อแจ้งให้สมาชิกรัฐสภาทราบเรื่องการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล พร้อมกับสรรหาผู้สืบราชสมบัติ โดยที่ประชุมได้ลงมติถวายราชสมบัติให้แด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช ขึ้นสืบราชสมบัติเป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช จากนั้นนายปรีดีก็ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้นายปรีดีพนมยงค์ได้แถลงต่อที่ประชุมรัฐสภาว่า โดยนับตั้งแต่วันที่ แปด มิถุนายนศกนี้เป็นต้นมา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เริ่มทรงประชวรเกี่ยวกับพระนาภีไม่ปกติ และทรงเหน็ดเหนื่อยไม่มีพระกำลัง แม้กระนั้นก็ดี สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้เสด็จประพาสเยี่ยมเยียนราษฎรอันเป็นพระราชกิจของพระองค์ ครั้นต่อมาพระอาการเกี่ยวกับพระนาภีก็ยังมิได้ทุเลา จึงต้องเสด็จไปประทับอยู่แต่บนพระที่นั่ง มิได้เสด็จออกงานตามหมายกำหนดการ ครั้นวันที่ เก้า มิถุนายนตอนเช้าเวลา หกนาฬิกา ได้เสวยพระโอสถน้ำมันละหุ่ง แล้วเข้าห้องสงฆ์ซึ่งเป็นพระราชกิจประจำวัน แล้วเสด็จเข้าพระที่ จากนั้นเวลาประมาณ เก้านาฬิกา มหาดเล็กห้องพระบรรทมได้ยินเสียงปืนบนพระที่นั่ง จึงรีบเข้าไปดู เห็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรรทมอยู่บนพระที่ มีโลหิตไหลเปื้อนพระองค์และสวรรคตเสียแล้ว มหาดเล็กห้องพระบรรทมจึงไปกราบทูลสมเด็จพระราชชนนีให้ทรงทราบ แล้วเสด็จไปถวายบังคมพระบรมศพ ต่อนนั้นมามีพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี ได้เข้าไปกราบถวายบังคม และอธิบดีกรมตำรวจ กับอธิบดีกรมการแพทย์ ได้ไปตรวจพระบรมศพและสอบสวน สันนิษฐานว่าคงจะทรงจับคลำปืนพระแสงตามพระราชอัธยาศัยที่ทรงชอบ แล้วเกิดอุปัทวเหตุขึ้น โปรดติดตามตอนที่ห้า วันเสาร์สัปดาห์หน้า รุ่งเรืองปรีชากุล